สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริวรรณ จาริอุทิศ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2560 ค่ะ ข้อ 19 ข้อ 20 แล้วก็ข้อ 36 ค่ะ
ข้อ 19 ตารางแจกแจงความถี่ แสดงจำนวนนักเรียนในช่วงอายุต่างๆ ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ ในตารางช่วงอายุ 1-15 ปีมี 4 คน ช่วงอายุ 6-10 ปีมี 9 คน ช่วงอายุ 11-15 ปีมี 2 คน ช่วงอายุ 16-20 ปีมี 5 คน หาอายุเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โดยจะมีวิธีคิดนะคะ เราจะเพิ่มตาราง 2 ช่อง ก็คือช่อง xi แล้วก็ช่อง fi xi นะคะ เราจะหา xi โดยใช้สูตรมากบวกน้อยหาร 2 ก็คือนำช่วงอายุมากบวกน้อยหารด้วย 2 ช่องบรรทัดแรกก็จะเป็น 5 บวก 1 หารด้วย 2 ก็คือ 3 ค่ะ บรรทัดที่ 2 ก็คือจะเป็น 10 บวก 6 หารด้วย 2 ได้ 8 ค่ะ 15 บวก 11 หารด้วย 2 ได้เท่ากับ 13 ค่ะ 20 บวก 16 หารด้วย 2 ก็คือ 18 ค่ะ ส่วนช่อง fixi เราจะนำความถี่มาคูณกับช่อง xi ค่ะ 3 4 เท่ากับ 12 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 13 คูณ 2 เท่ากับ 26 ค่ะ 5 คูณ 18 เท่ากับ 90 ค่ะ ซิกมา fi xi จะเท่ากับ 200 ค่ะ ก็คือนำทั้งแถวนี้มาบวกกัน แล้วความถี่ซิกมา fi ก็จะเท่ากับ 20 ค่ะนำ4มาบวกกับ 9 บวกกับ 2 แล้วก็บวกกับ 5 ค่ะ แทนค่าในสูตรนะคะ x bar เท่ากับซิกมา fi xi ส่วนด้วยซิกมา fi ค่ะ แทนค่าซิก x bar จะเท่ากับ 200 ส่วนด้วย 20 ค่ะนำมาหารกัน x bar จะเท่ากับ 10 ปีค่ะ ดังนั้นอายุเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับ 10 ปีค่ะ
ข้อ 20 กำหนดให้ข้อมูลชุดหนึ่ง คือ 10 3 x 6 แล้วก็ 6 ค่ะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ มีค่าเท่ากับมัธยฐาน แล้ว x มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ วิธีคิดจากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n แทนค่าก็คือเราจะนำข้อมูลทั้งหมดนะคะมาบวกกันจะมี 10 บวก 3 บวกด้วย x บวก 6 แล้วก็บวก 6 ค่ะ ส่วนด้วย 5 เพราะว่าข้อมูลของเราคือมี 5 จำนวนค่ะ จะเท่ากับ บวกเมื่อบวกกันแล้วจะเท่ากับ 25 บวกด้วย x ค่ะ เพราะเราไม่รู้ค่า x นะคะ ส่วนด้วย 5 แล้วเราจะแยกส่วนค่ะ ก็คือ 25 ส่วน 5 บวกด้วย x ส่วน 5 ค่ะ แล้วจะตัดทอนนะคะจาก 5 5 1 เป็น 5 5 5 25 ค่ะ เราจะได้ 5 บวกด้วย x ส่วน 5 ค่ะ มัธยฐานของเราก็คือ 5 บวก x ส่วน 5 ค่ะ ดังนั้น x ส่วน 5 เป็นจำนวนนับ จากตัวเลือก x เท่ากับ 5 เท่านั้นที่ทำให้ x ส่วน 5 เป็นจำนวนนับค่ะ ข้อ 36 แผนภาพต้นใบ ข้อมูลแสดงน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ เมื่อสุ่มเลือกนักเรียนมาหนึ่งคนจากกลุ่มนี้ ความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่าฐานนิยมของกลุ่ม มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะจะได้ 42 41 40 50 58 53 52 52 60 63 61 แล้วก็ 64 ค่ะ ฐานนิยมของเราก็คือ 52 ค่ะ ข้อมูลที่น้อยกว่า 52 ก็จะมี 50 มี 52 ขออภัยค่ะ มี 42 41 40 ข้อมูลที่น้อยกว่าฐานนิยมนะคะ จะมี 4 ตัว ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเราจะมี 12 ตัวนะคะ ก็คือพวกนี้ 12 ตัวค่ะ แทนค่าในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แทนค่าก็คือ 4 ส่วนด้วย 12 นะคะ จะเท่ากับ 1 ส่วน 3 ค่ะ